ป๋าผมว่าองค์นี้มันทางป๋านะน่าจะมีกินนะป๋า
คุณไก่เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาสามพันแล้วกัน
โอ้สามพันไม่รอดมั้งเอาสองพันแล้วกันแบ่งหน่อย
อ่าไม่เป็นไรวันนี้ผมจะไม่เปิดบิลผมแบ่งให้ป๋าแล้วกัน
ได้ น่าจะเบียดหน่อยอ่ะ
ขอบคุณมากครับป๋า
ขอบคุณครับผมครับ เดี๋ยวเอาไปลงประมูลดีกว่าอย่างต่ำๆต้องมีสามสี่พันแล้วองค์เนี้ย จะครบเวลาแล้วยังไม่ข้ามทุนเลยโอ้ไส้แตกแน่เลย เฮ้ยคุณตูนคุณตูน
ครับผม
ช่วยอะไรผมอย่างดิ
ได้ดิป๋า
ช่วยครอบพายผมได้ไหมครอบไปสี่พันข้ามไปเลยไม่งั้นผมไส้แตกแน่เลย
องค์นี้เหรอป๋าซื้อมาเท่าไหร่
ใช่ ซื้อมาสองพันยังไม่ข้ามทุนเลย
อ๋อ เดี๋ยวผมขอให้สี่พันนะเผื่อมีใครมาปิดตอนหลังจะได้ได้ไป
ได้ได้ ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคได้ครับครับป๋าได้ครับ
คุณตูน
ครับ
อ่ะสี่พันที่เปิดประมูลไปอ่ะ
ค่าอะไรป๋า
ก็ที่ปิดประมูลพระผมไงสี่พันไง
เอาป๋าให้ผมข้อช่วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ข้อเล่นนี้ผมประจานนะ
เอา อะไรวะกูโดนอีกแล้วโอ้ย
สี่พันโอนมาด้วยไม่งั้นดังทั้งปีอ่ะ
โดนอีกแล้วกู